แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนคือเก่าครับผมพบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วครับผมกับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นเหลาทะเลรวมครับผมอาจจะรวมเทิงของทะเลเทิงสัตว์บกครับผมรวมกันไปเบิดเลยพี่น้องมาครับผมมาแซ่บๆนำกันกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผมพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่จังหวัดใดกะส่งซีกมาหาช่างกวางเด้อครับผมคอมเมนต์เข้ามาหากัน คือเก่านะครับผมมาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายให้เสียเวลาครับผมมาแซ่บๆกับช่างกวางแซ่บสะเดิดพี่น้อง มาพี่น้องคำแรกแหกหมันอีกคือเก่าครับผม อืมนี่สดคำใหญ่ๆเลยพี่น้องอืม นี่ครับผมอืมคำแรกแหกหมันครับผมพี่น้องอืม อืม อืม สุดพี่น้องมื้อนี้ อืม น้ำปลาแดกข้นๆพี่น้องอืม อืม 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 บอกเลยคำเดียวพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องอืม โอ้ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยอืม กุ้งสดๆพี่น้องอืม อืม อืมพี่น้องปูม้า นี่ครับผมอืม อืมอืม อืม อืม นัวมาก อันนี้ปูสะแม ปูสะแมหรือปูดำ โอ้ย มันพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อืม หวานเจี๊ยบ อืม นี่ครับผม กุ้งสดๆอืม อือหือ อืม ปลาหมึกตอนยังไงพี่น้องอืม อืม อืม มันกระดองปูพี่น้อง อืม อืม นี่ โอ้ย อ่ะ ใส่กุ้งสดไปด้วยพี่น้องหนึ่งตัว อืม อืม นี่ ราดไปเลยพี่น้องอืม น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องเอ้ยอืม อืม ครับผม มา ลุยครับผม อืม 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 ทิชชู่ก็ไม่ได้เตรียมพี่น้องเอ้ยอืม มาเป็นยังแสบพี่เก้าครับ ต้องอย่างมากมายพี่น้องเอ้ย แสบอย่างเดียว อืมคำยังไงพี่น้อง อืม พี่น้องมันมากๆพี่น้องอืม อืมสดๆครับผม อืม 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 กุ้งสด มารวมกันพี่น้อง ราดไปเลย อืม ลุยครับ อืม อืม ปลาหมึกกับหอยเชอรี่นะพี่น้อง อืม อือหือ อือหือ อืม เล็บมือนางพี่น้อง อืม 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 อืมเผ็ดออกหมู อืม ครับผมพี่น้องสำหรับเมนูแซ่บสะเดิดมื้อนี้ครับเบิดอีกแล้วครับผม ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บสะเดิดคือเก่าเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ช่างกวางกับเมนูแซ่บสะเดิดก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้อง